Welcome to Circuit Royale.
โอ้
โอ้ซับคู
โอ้
โอ้ โอ้ no
Prepare your defenses. Select your hero.
อยากรู้เปล่าว่าวิดีโอที่แท้จริงเขาเล่นกันยังไง
อักจัดเด้
โอเค จับไปเลย
เออวิดีโอห้อง <laughs> วิดีโอถือปืนกล <laughs> ถือแกตลิงวิดีโอถือแกตลิง
เออ ไอ้เหี้ยพูดภาษาคนไม่รู้แป้วแป๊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 ว
เอ้ยมันมันทำอย่างนี้ได้นะ พอเวลาเนี่ยสามสองหนึ่งศูนย์แล้วให้เพื่อนฮิว จะได้เอาแต้มไอ้นี่ แต้มอันติ
เฮ้ยอยู่ซ้ายมือมีอยู่ซ้ายมือมี
ฮิวเร็วไปเลยไม่ได้
เฮ้ยลำปะตะอยู่ข้างหลังด้วย จะตายห่าไปเปรี้ยว
การเซฟเพื่อน นี่ไงฆ่าได้ด้วย
หาหา ไปหาเรื่องนะแต่ร้องร้องเป็นหมาเลยข้างหลังข้างหลัง เอ่อ
เฮ้ยข้างบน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 
โรเยอร์ เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้
เฮ้ย
โอเคตาย
สวย
โอ้ยเมอร์ซี่เมอร์ซี่โอ้โห
เอ้าโดนเฉยโดนระเบิดไปโดนเมอร์ซี่ เหี้ยปาฏิหาริย์จัดปาฏิหาริย์ยิ่งกว่าปาต้องโก
ถ้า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 โดนตีหน่อยเรียกเลยนะ
โอเคหิวน่ะ โอเคมึงมาทำไม
เฮ้ยมีตัววาร์ปขึ้นไปปาร์ค
เหี้ยตาย
โอ้ยฮิวไม่ทันมันม่วงมันม่วง
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
ปาร์คเตรียมตัวหาที่ยิงดีๆเดี๋ยวกูนาโนให้มึง
เอาหน่อยเอาหน่อยกูจะกูจะขึ้นไปข้างบน พี่เก่งช่วยผมหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะปัดแล้วหมอปลาไหลมอเลปะเนี่ย มันเดินมาอย่างงี้ มันเรียกว่าตะโมโหวะ
โอ้โห โดนโดนทำมาโห่อะ
ตายเหรอ
ตาย
โอ้โหตาย
กูยังอยู่ข้างหลังอยู่เลย ชิบหายละ
ระวังระวัง
ชอบแต่ช็อตที่ยิงระเบิดไปโดนเมอร์ซี่แหละตัวบินมึงโดนกูยิงแบบระเบิดโดนเฉยเลยตอนแรกก็ยิงมันผ่านโอ๊ยไม่น่าจะโดนหรอก น่าจะเป็นล่วงทับระเบิดพอดี เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย โดนเพ่งเล็งแล้ว
มันอู้เดบาซูโย่อะ
เฮ้ยได้ยินเสียงข้างหลัง ไปแล้ว โอเค
เฮ้ยมันมามา
ข้างหลังข้างหลัง ไปแล้วไปแล้วโซเยอร์ไปแล้ว
จะตายกู
เอาดิเอาดิ
มึงมาทำอะไร แล้วที่เข้าไปซะออของเรา
ของเราของเรา
เพราะเพราะเพราะว่ามันมันตายมันเพิ่งตายไปเนี่ย โดนโดน โดน อย่าอย่า
อืม
ต้องหลบไอ้เหี้ยยิงกวาดอะไรเงี้ย
บังให้บังให้
เหี้ยตายหนึ่งตัวเหี้ย อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา เฮ้ยมันมันมาจากข้างหลัง
เฮ้ยไอ้เขาอยู่ข้างหลัง
เออหลบบังให้อยู่บังให้อยู่
โอเค ไม่ได้เล่น เรียบร้อย โบได้เล่นแล้วครับผม แม่ง มาข้างหลังก็ไม่ได้กิน เกือบตายครับ เดี๋ยว
ปานยิงเอาให้สุด
ไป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 
ยิงไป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 ยิงเรื่อยๆปานยิงเรื่อยๆเลย
อุ้ยเฮียปิวปิวปิว มันอู้เดบาซูโย่อะ
เจ๋งเลย โซเยอร์เราก็เนียนอยู่ฝั่งนี้เลย เพลินเลย
โอ้ยโดนโดนข้างหลังไอ้โคไอ้เฮียเอ้ย เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง กูได้ยินเสียงไอ้ข้างหลัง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 ใครอะ
โซเยอร์โซเยอร์เดินล้วงโซเยอร์ตาย
โอเค
ปักระวังนะยิงยิงขาดตัวบางๆอยู่
ใครก็ได้ใครก็ได้โอเค
โอเคไปละ ไปแล้วไปแล้ว
โอเคบวกกับทับมันอยู่ โอเคไหลได้หมด อือหือ
หมดเลยวะบัตทัน
มีมีมี
ยังนี่ไงนี่ไง โซเยอร์มึง
เดี๋ยวนะ
เจอปาร์คลงหลังตายเกลี้ยง
อ่ะ
สรุปกูเป็นเวอร์ชั่นที่ล้วงเหรอ เอสเค รอบนี้เราของจริง
Zero to one
พอดีเขาตอนไหนพ้น
เออมึงเล่นตัวนี้กูว่าจะฮิวมึงยากๆหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ฮิวได้อยู่ เรียกพี่แล้วกันถ้าต้องการ
พี่เก่ง
ยัง เฮ้ยแทงให้มันโดนมันโดนแทงมันโดนแทงมันโดนตาย
โอเค
เฮ้ย
ตัวพับเข้าโอ้ ช็อตกำลังบวกเลย
ฮิวฮิวฮิวฉันฮิวฉันโอเค
ฮิวอยู่กูฮิวอยู่
เดี๋ยวกูไปแอบด้านบน ตายหมดเลย
มันเกิดขึ้นเร็วมากเมื่อกี้
มันเกิดขึ้นเร็วมาก
เออ
ดันเพโรสมาเด้อ
เออไปอยู่ไปอยู่
ได้ยินเสียงเอ็โค ไม่บินบ่อย ไอ้เป้าสายตาบ่อยๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อุ้ยไอ้เหี้ยกูโดนกูโดนอะไรวะเนี่ย
โดนหิน
อื้อหือ ยิงง่ายๆ
เฮ้ย เหมยโคตรบูเหมยโคตรบูกูหิวเหมย จัดจัดเลย โอเค ใครฆ่าฆ่าเมอร์ซี่ที ใครยิงได้
ยิงได้ยิงได้แต่ยาก อ้าวโอเคล่วงแล้ว Fallen Angel เอส เค
โคตรเร็ว
โคตรเร็ว
มันมาอย่างรวดเร็ว
มันเกิดขึ้นเร็วมากครับ แล้ว payload ไม่ไปวะ
ข้างบนข้างบน เออ
พี่พี่
เออ
เหมยอยู่
โอเค
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรฮะ
นะครับ
อะไรฮะ
อุ้ยอุ้ย
เรียบร้อยมีคนมีคนสิ้นชีพ
โอ้ยกู
นี่ไงเปลี่ยนวิถี
ปรบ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 
เรียบร้อย เฮ้ยได้ยินเสียงการชุบ
จบแล้วล่ะ จบแล้วล่ะ
เรียบร้อยมันจบแล้ว it's over อนาอนาคิน I have a high speed
Parker โผล่มานิดนึงดิ
นี่ไง อ๋อจะตายเฮีย ถ้าเพื่อนไม่ห้ามมันกูตายแน่ ไปไปใกล้ๆเย็ดเคชนะแล้วแมตช์แรกแล้ว
โอ้ยฮิวเลขเป๊ะๆเจ็ดพันห้า
ฮิวเลข เจ็ดพันนะ อี
That Sigma is Mystic นะ
เนี่ยอ๋อมันปูชิงเฉา
แล้ว
แบบยิง
บรรจงยิง
ยิงแบบ ใจเย็นๆเลย
ยิงแบบบรรจง
มันจงจัดอะ
จริงๆคลิกขวายิงอ่ะโอเคนะแต่ว่ามึงก็บรรจง
โอเค
เล็ง
เกิน มันก็มีความเซ็กซี่อยู่นะแบบหน้าสวยๆขาวๆนมใหญ่ๆ
เอาแล้วกูเอ้สเปคด้วยสเปคของกู
มันไม่ถึงมันไม่ใช่สเปคหรอกแต่ว่ามันดูแล้วเออมันก็ดูดีอีกแบบเว้ย
มันดูมันดูจำมั่มเลยเป็นแม่พันธุ์
ต้องแต่ต้องต้องขาวและนมใหญ่นะ
up damage หรือเปล่าไม่รู้แต่กูเห็น buff กูเห็นเขียวๆลูกศรขึ้นกูก็เรียกว่า buff แล้วไม่รู้ buff กูอะไรแต่กูก็เล่น
เออ แต่รู้สึกมันดีขึ้นอ่ะ เล่นวันสองวัน
โอเค hack ละ
Translocators in place. Catch you later.
อ้าวตายห่า
มีคนจะตาย
Hack complete. Translocator set.
หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วโอ้เกือบตาย
Sorry, but you didn't make the cut. Todo listo por aquí.
แป๊บนึงไปยึดก่อนแป๊บนึงนะ โอเคยึดละ
Enemy turret here.
เข้ามาเข้ามา กำลังยึดอยู่กำลังเนียนอยู่
อ่า เพื่อนมากันแล้วโอ๊ยโดนสไนยิง
เดี๋ยวกำลังยึดกำลังยึด เร็วเร็ว กำลังยึดกำลังยึด วงแดกเลยไอ้เหี้ย
โอ้นิดเดียว ตายก่อนเนี่ย อยู่กันให้ได้อยู่กันให้ได้เอออยู่กันให้ได้
อย่าตายนะอย่าตายนะ ตายนะอย่าตายนะ
เดี๋ยวนะ
ตายหมด
Much better. Hack complete.
ไม่ผมผมกำลังอันนี้ไง ผมกลับไป ผมจะหลอนอยู่พักใหญ่อะ โอเค
Enemy turret here.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮิวไม่ติดโอ้โห แม่งระยะ
ม่วง
ไม่ใช่
เดี๋ยวหา
ติดม่วงนี่แหละ
ไกลไปนิดเดียว
ผมหาทางไปอยู่
Enemy turret here.
แป๊บนึงนะเบคที่ชุบเพื่อนอยู่
อ๋อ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 ผมโดน
เดี๋ยว
โอเค
report
Mine.
โอเค
Care to join me?
กำลังกำลังกำลัง กำลังยึดใหม่ มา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  โอเค ได้จุดแล้วได้จุดแล้ว โอเค ได้ชุดแล้ว
Do something!
โอ้ยสวยเบค
เดี๋ยวได้แฮกบ๊อบดิ แฮกได้ปะวะ
แฮกบ๊อบดิแฮกได้ไหม
โอเคแฮกได้แฮกได้ แฮกบ๊อบ
เออโคตรเจ๋ง
Mm-hmm.
เอาบ๊อบ กระตุก
Just in case. You're mine now.
บ๊อบไอ้นี่เลยบ๊อบยิงไม่เป็นเลย
ยึดยึดจุดโดยซอมบรา
โหเมื่อกี้ผมฆ่าสี่ตัวว่ะ
น่าจะได้ Play of the Game
แล้วกูเป็นคนแฮกบ๊อบให้แล้วกูเป็นคนทำผลงานให้มึงไม่ไม่พูดวะไอ้ สัส
Always plan an exit.
ขอบคุณ
เออแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยขอให้คำว่าขอบคุยไอ้ขอบคุณ
Hack complete.
กูกำลังจะมีอันตรายเละๆนะเว้ย
Todo listo por aquí.
จับต้องเฮียเจ็บ
We can still be friends, right?
โอ้พี่จะ ขึ้นไปหาลูซิโอ
โอเค
ได้
Feeling much better. You're mine now. Translocator set.
กำลังไปกำลังไป เมื่อกี้ไปฆ่าสัญญาตาได้ อันตริอันตริ
Apagando las luces. Mucho mejor. Systems hack.
ปักอันตีข้างบนไม่มีใครเล่นด้วย
ไอ้เหี้ยเอ้ย มีซิงโครไนซ์มีซิงโครไนซ์
อ้าว
โอเคมีคนเล่นได้ยัง
อ่ะ
It got us out nothing. System compromised.
เรียบร้อยมีคนเล่นได้ยัง
โอ้
Enemy turret here.
ตรุย
กูเล่นอะไรเนี่ย
Enemy turret here.
อ้าวลูซิโอไม่รอแทงเลย
สักครู่
เฮ้ย จะบินหาเบรกเบรกหาย เฮ้ยเอาวะ เบรกมา ไอ้ใครหมด
เป็นไงเป็นไง เป็นไงโอ้โห
No one left standing.
ตมฟิตตัวนี้มันอะไรกันครับเนี่ย
You're mine now.
ตัวตึงไอ้เหี้ย
อุ๊ย
มอเทนคอว่ะ
เรา
พริกเผาพริกเผาพริกเผา
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ตาย
ไม่รู้ไม่มี
โอ้โหเข้าไปทางตันเลยพี่ออกไม่ได้
เกนจิจะตายเกนจิจะตาย
Enemy turret.
เอ้ยโดนม่วง
You're mine now.
เราได้ไปแฮกป้อมให้สักครู่
เฮ้ย ไป ไป
Enemy turret destroyed.
ไป ไปไป ตีแล้วตีแล้ว ไปเลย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 
Are we still fighting?
มันจะน่าจะน่าจะไอเนี่ย
กลัวอะไรเกนจิอยู่ไหน อยู่โน่น
กูแฮกไม่ได้มันไกลเกิน มันไกลเกินเอื้อม
Systems hacked.
หนีก่อนติดม่วง ติดม่วงแล้วหนีก่อน ไม่ชอบติดม่วงครับชอบติดเหลือง
Complete.
โอ้ย นี่มันสายอนุรักษ์กูมีนติดเลย
They don't know when to give up.
เฮ้ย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 เอ็กโคได้อันติ
Face.
เอ็กโคหรือตัวจริงวะ
Mucho mejor. Hack complete.
ตัวจริงไม่มีเอ็กโคนี่วะ
No vaya a ser que lo necesite.
อ้าววันติดแล้วว่าวอีกแล้วเหรอ
โคเล่นเกมไปแล้ว
โอ้
System compromised.
โอ้ โอ
อืม้
โดนเยอะเกินวะ
Systems hacked.
ไป
You're mine now.
เอ็กโคมันก๊อปตัวละครเพื่อนในทีมเดียวกันได้ปะ
ไม่ได้นะพี่
ไม่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราไปแฮกอันนี้ก่อน แฮกป้อมแฮกป้อม
เฮ้ย กูไป
โอ้
Todo listo por aquí.
ย
โอ้โห
ตาย
You're mine now.
แฮกป้อมแล้วแฮกป้อมแล้ว
เพื่อนตายหมดแล้ว
เกลียดหอกโอริสะจังเลย
Hack complete.
แม่ง บล็อกอยู่ก็ขัดหมดเลย
Ya volví.
อ๋อบล็อกอยู่ก็หลุดบล็อกเลยเหรอ
หลุดเลยพี่เมื่อกี้
Catch you later. Much better. Todo listo por aquí.
เอ้า
ฮิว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  มีอันตีแล้วมีอันตีแล้ว
อะไรดูจินเฮียอะไรเราไปแล้ว
Hack complete.
มันรูจินแถวหลังนี่
เรียบร้อย
มามามา อันตีให้แล้ว
System compromised.
ฆ่ามันตีแล้วไปเลย
โอ
เฮ้ยเบค้
โอเคค่า support ได้
คือผม โอ้แม่งแพ้แพ้โอริสามากๆเลยโดน หอกขัดแบบ
โอ้โหปลาไหล
Tengo que ir.
โมเล
Feeling much better. Hack complete.
เฮ้ย สองหนึ่ง
โอ้
สองศูนย์ damage เราเราน้อยกระจ้อยร่อยมากไปแฮกไปเฮิกไปฮึกอะไรไม่รู้ ulti ก็ไม่มีใครได้เล่นเลย เหมือนจะใช้ผิดเวลานะ
ตอนตอนไปอันติอยู่ข้างบนนะเพื่อนเพื่อนอยู่ข้างล่างสะพานหมดเลย
เพื่อนเพื่อนนี่โลกหมดเลย <laughs> อะไรนะอะไรนะ
เออ เติมไม่ได้เหี้ย
เติมไม่ได้เพราะไม่มีบ้องใช่ไหม
เออ
Five, four, three, two, one. Attackers incoming. Defend objective A.
อ้าวมีคนตาย
สวย
อ้าวชุบเพื่อนมา
อ้าว
อ้าวไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะกูยิงโดน หามุมที่มันเอออ้าวไม่โดนเนี่ยขอบคุณ เฮ้ยเออ
โอ้หลับ
ชุบด้วย
เอาออกมาตรงหน้าต่างออกมาตรงหน้าต่างอยู่ไม่ได้
อะไรอะไรอะอะไรพ่อท่าน
เล็กม่วง
เออ อืม เออ
เฮ้ยแคทที่นี่
นี่แล้วใครเขาโดดไปตรงนั้น
โอ้ เอาตายหมดเลยเหรอ
เอ้ากูตายเหมือนกัน
เย่
แม่งขึ้นมาไล่ยิงเลยเว้ย
ซีโอระวัง เอ้า ไม่ทันวะ
เรียบร้อย เฮ้ย มันออกรถได้มีเครดิต
อืม
มันไม่ติดเครดิตบูโร
ยัดหน้าบ้านมันเยอะใช่ไหม
กูยัดได้กูยัดได้
<laughs> ตาเลียวะ โอ้จะตุยจะตุยโอ้ตุย
อุ้ยเต็มหน้าเลย อุ้ย
อุ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ลองเหมือนหมาเลยกู
ปุ๊บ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  แล้วแล้ว
เอา โดนอะไร ไอ้ไก่ยินไม้ไซก็
เละ
มันจีอะไรขนาดนั้น
ลุมซาเลียได้ หาลุมได้ลุมได้เลยลุมได้เลยลุมได้เลย โอเค
แล้วนะจัดการมันก่อนไอ้พวกเฮียเนี่ย นี่ไงไอ้สัตว์
สวย
อะไรล่ะทำไมคุณชอบทำพริกเผาหก เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เดี๋ยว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 ไม่ดู
โอเคเอาเดี๋ยว ไอคนไอคนยิงไอคนยิงหลับมันดันดันหลับเองซะนี่
โอ้หลับตาย
หลบหมดแล้ว
ไล่มันบี้มัน
อืม มาไกลเกินว่ะ
โอเคได้อยู่เฮ้ยได้สองตัว
สวยสวยสวย
อาต้มโอตากุ้งวะ
เอาเพื่อนโดนอาบุญ
โดนโดนโอ้โห
เพื่อนโดนอาบุญ อุ้ยตาย
ออกได้ออกได้ออกได้รอดรอด
โอเคได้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 แทงได้แทงได้แทงได้แทง แต่มันเออโอเค
Sixty seconds remaining.
เจอเมอร์ซี่บินยิงตายไปตัว
เจอเจอมาสิ
บินยิงหัวเลยป๊อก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 แม่งก็หันหาวะยิงจากไหนวะ
ลู เดี๋ยวเราไปเล่นทางนู้นเลยเดี๋ยวเล่นทางนี้
Thirty seconds remaining.
โอ้
กอดเลยแต่ว่า
โอ้ ลูซิโออันติช้าเป็นนิ ไม่งั้นจะไม่ตกหุ่น เฮ้ยใกล้หมดเวลามาแล้ว
มันจะรัดแล้วมันจะรัดแล้ว โอ้ย
ตายแล้วผมยัง ขึ้นหุ่นไม่ได้เลยนะสิ
เฮ้ยช้า
โอเค
เอ้ยจบ
โอเค
สวย ขึ้นหุ่นได้พอดี สวย
กูกูดักกูดักรอจังแรดมันอยู่ พอจังแรดฆ่าจังแรดได้กูอันติมากูก็ใส่เลยโอเคสุดยอด เยี่ยมยอดเลยทุกคน ให้ดู
Yeah
เฮียบีสิบสองกูเอาอ่ะ อืม ยัดเคบีสิบสอง ยัดเคกูต้องมาแฮกบ๊อบอีกใช่ไหม มันแฮกบ๊อบได้โอเคก็
กูก็หลบตรงนี้เลย
สุดยอด